แจ่วกบเฮาพี่น้องปาดหอมพริกจี่ขนาดเลย แจ่วกบพี่น้องตำมักเผ็ดดิบที่เฮาจี่หอมๆเนาะนี่เอ้ยกบนี่เฮาเผาก่อนเด้อพี่น้อง เผาก็จะเอาไปต้มใส่หน่อไม้ส้มกบยามนี้แซ่บเด้อพี่น้องเด้อกบใส่เบ็ดเนาะตำกบเรียบร้อยก็สิเอาน้ำต้มเฮาลงไปเลยพี่น้อง นี่ หอมรวมลงไป หอมรวมใส่ผักแพรวนำพี่น้องหอมหอมผักแพรวนี่สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยมันหอมเข้ากันเนาะอืมเฮาแบ่งให้แม่หวาแล้วพี่น้องแม่หวาเพิ่นคะลำปลาร้าเนาะเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ signature layer custom ของเราคือนี่เลย หน่อไม้ไร่เนาะ หน่อไม้ไร่ ต้มหวานๆโลดเนาะ แล้วก็จ้ำอ่าปลาแดกบองพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บนี่ signature layer custom เบิดเท่านี้
อันนี้แจ่วส้มพี่น้องแจ่วส้มจ้ำหอยอันนี้
สบายดี
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อมื้อนี้ได้แนวแซ่บๆมาสู่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีกแล้วพี่น้องนั่นก็คือเมนูแจ่วกบใส่หน่อไม้ส้มกินกับหน่อไม้ไร่ต้มพี่น้องเอ้ยจะแม่นเข้ากันคัก
โดย แม่น
มีผักหลายอย่างเลยเก็บมาสดๆจากสวนพี่น้องมีมะแข้งถั่วพูแล้วก็มีพริกนี่
หน่อไม้ไร่
หอยหอมนี่หอยหอมต้นต้มพี่น้องหอยหอมนี่เพิ่นสิหอมแบบหอมแบบประมาณว่าหอมรากไม้อะนะพี่น้องเพราะว่าเป็นหอยที่ว่าเก็บมาแต่ดงมันก็เลยหอมมากไม้และกันพี่น้องนี่แจ่วบองกับอ่าน้ำพริกปลาร้าสับบ่แม่นน้ำพริกแจ่วปลาร้าสับกับแจ่วบองพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอฟ ซี ฝากให้บ่คิดว่าสิแซ่บป่านนี้พี่น้องฝากมาแต่ฝั่งไทยบ่บ่คิดว่าสิแซ่บแบบ เป็นรสชาติที่ว่าคือเฮากินแบบอยู่บ้านเฮาหั้นนะพี่น้องคนลาวที่เพิ่นกินหั้นนะกินรสชาตินี้เลยเฮานะรู้สึกว่าแซ่บแฮงก็เลยอยากบอกต่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องว่าแจ่วบองที่ เอฟ ซี ฝากให้มาแต่ไทยนะแซ่บพี่น้อง
โดย
เดี๋ยวเทื่อหน้าเนาะเฮาสิใส่พิกัดให้บ่ได้รีวิวอีหยังดอกพี่น้องอยากให้พี่น้องได้ชิมว่าแซ่บอีหลีบ่เนาะเทื่อหน้า
แม่นแล้ว
แต่ว่าน้องโตเกียวการันตีเลยพี่น้องเอ้ยแจ่วบองปลาร้าซับนี่แซ่บแฮงคือเมื่อวานนี่ค่ะน้องโตเกียวทอดไข่เจียวแล้วก็กินกับข้าวสวยแล้วก็ใส่แจ่วปลาร้าบองซับนี่แซ่บแซ่บพี่น้องกินกับต้มหน่อไม้ก็แซ่บเนาะล่าสุดเหลือนิดเดียวพี่น้องเกือบบ่ให้เกือบพี่น้อง
แซ่บอีหลี อืม
เอฟ ซี บ่เห็นกินมาหลายคลิปแล้วนี่
ซิมก่อน บ่แม่นซิมล่ะ กินหลายเทื่อแล้ว
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเนาะอยู่ท่ามกลางสายฝนพี่น้องมื้อนี้ค่ะฝนตกตั้งแต่เช้าๆเลยเฮาพากันตื่นตั้งแต่ตีห้าพู้นแหละพี่น้องเพื่อแบบลุกตั้งแต่เช้าๆมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละ
แม่นแล้ว
เพราะว่าฝนตกเด้
อืม
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนแป๊บนึง
แซ่บบ่ได้เว้าตั๋วพี่น้องเอ้ย ผักสดสด อืม มะเขือพวง
อืมดมมือมือ <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินนำกันสดน้ำแจ่วกบก่อนก็คือแม่หวานะมันฝนและเพิ่นนั่งยากอยู่เทิงพี่น้องเถียงนาเฮาก็อยากเปียกเพราะว่าฝนตกแฮงก็เลยว่าเพิ่นบ่กินปลาร้าแน่นะเฮาแบ่งให้เพิ่นใส่ปลาแดกใส่อันน้ำปลาก็เลยให้เพิ่นกินอยู่ลุ่มบ่แม่นว่าเฮาอยากให้เพิ่นกินอยู่ลุ่มเพิ่นอยากกินอยู่ลุ่มพี่น้องเพิ่นว่าโอ๊ยแม่นั่งยากว่าซั่นฝนตกหั้นนะพี่น้องแม่นความเพิ่นใดมันเปียกอืม
แม่น แม่น มื้อนี้ค่ะฝนตกแรงแต่เช้าเลย
นั่นคักขนาดยังวะฝนตกห้ามเข้าเฮาพี่น้องแบบนาเฮาก็สิมีน้ำสมบูรณ์ถ้าฝนตกดุ
อืม หอยหอมเนี่ย แช่เบิดคืนเลย บ่ฮัดอีก อร่อยมาก
อื้อหือ
อยู่ไทยเพิ่นบ่ค่อยนิยมกินหอยหอม หรือว่าบ่มีเนาะ ประมาณนี้
แถวภูน่าสิมีใกล้ภูเขาค่ะเป็นคนหนึ่งที่มักกินมักแข้งหรือว่ามะเขือพวงนี่พี่น้องมันจะหวานหวานอร่อย
อืม
จามก่อน อืม ไม่จิ้ม
อืม
ได้ยินเสียงฝนบ่น้อในคลิป
ได้ยินอยู่แล้ว
อืม หอยหอมจับเจียวส้มพี่น้องแซ่บ
หอมคัก
อืม
อืม
จำปลาร้าบองอีกก่อน ปลาร้าบองสับปลาร้าสับ อืม
อืม
ไม่รู้ว่าจะเรื่องอาหาร
กินกับถั่วพู
มีคนบอกว่า น้องโตเกียวอ้วนมากว่ะ เดี๋ยวจะอยู่ยากว่ะ
บ่ได้อ้วนเลย
น้องโตเกียวให้อยากเพิ่มน้ำหนักให้อ้วนขึ้นกว่านี้อีกจักหน่อยพี่น้อง ใส่อย่างกับจังคือเนาะ ใส่อะไรก็จะได้สวย <laughs> คือคือน้องโตเกียวนะเพิ่มน้ำหนักเลยพี่น้อง เพิ่มน้ำหนักให้อ้วนขึ้นช่วงนี้ค่ะ เพิ่มมาตั้งนานนั่นแหละ
อืม
เพิ่มไปเรื่อยๆบ่อยากผอมคือตะกี้แล้วผอมแบบมันบ่มีเหลือมีแรงค่ะนะ
อืม น้องน้อยก็อยากโตขึ้นกว่านี้อยู่แต่มันบ่โต
น้องน้อยส่ำเก่าเลยพี่น้อง
ต้องสองปีแล้วพี่น้องเอ้ย เหมือนกันยา ส่วนสูงเท่าเดิม
ส่วนสูงเท่าเดิมแต่หน้าตา ไปแล้ว <laughs> ส่วนสูงกับหน้าตาอยู่ส่ำเก่าใครอยู่เนาะพี่น้อง ไปตามกาลเวลาพี่น้องบ่มีไผหยุดเวลาได้
นี
อิหยังก็น้องเพิ่นเว้านะ
่
ที่ว่าไม่สามารถซื้อเมื่อวานได้เนาะ เงินทองมากมาย ก็ไม่สามารถซื้อ
มีเงินพันล้านก็ไม่สามารถซื้อเมื่อวานได้
ก็ไม่สามารถซื้อเมื่อวานกลับมาได้เพิ่นว่า แม่นพี่น้องเลย อือหือขออนุญาตเด้อพี่น้อง หอยนี่มันจะเป็นไซส์เล็ก ไซส์น้อยตัวนี้นะพี่น้อง
ตัวนี้ไซส์ M นะไซส์ S
ไซส์ S ไซส์ S เหมือนน้องน้อยเลย
น้อยไซส์ S
น้องโตเกียวไซส์ M แต่ก่อนนะ เอ็กซ์ เอส น้อยกว่า S อีก วันนี้ต่อมาเพิ่มน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักขึ้นใส่ไซส์ M พอดีพี่น้องไซส์ M เนาะ อืมแจ่วส้มก็แซ่บแจ่วส้มคือเข้ากับหอยกับอืมหน่อไม้ต้มแจ่วบองที่เข้ากับผักสดแจ่วปลาร้าสับทอดไข่เจียวป้ากินคนเดียวเลยวานนี้กินกับปลาร้าสับมีแต่ของอร่อยพี่น้องมีแต่ของแซ่บชุดใจเราสำนี่ค่ะถือว่าแซ่บชุดอาหารบ้านๆเนาะ
แม่น
อาหารบ้านนอกเฮาพี่น้องแจ่วกบอืมข้าวเสียงฝนปอแปะปอแปะพี่น้องใครจะฝนค่อยลงเนาะมื้อเช้านี้ฝนแห้งแห้งป้าว่ะฝนสิเซาอยู่บ่วะพี่น้องเช้านี้จักหน่อยข้าวยาวจักหน่อยพู้นแหละกบใหญ่ตอนนี้กบยังบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องกบเพิ่นก็ยังน้อยอยู่
อืมผักบุ้งน้อยปลูกใหญ่ทำนี้แล้ว
ผักบุ้งผักสลัด
พริกอืม
สดๆจากสวน
ไม่อยากบอกเลยเผ็ดแห้งกินมากนี่คือน้ำตาไหลให้เลยแหละ
ใส่ผัดกะเพราแซ่บเอามาตำๆใส่กระเทียมผัดกะเพราแซ่บเนาะ
พริกน้ำปลานะมันมาเอาเม็ดพริกน้ำปลา
อืมมันสิแน่นคักพริกอันเนี้ยพี่น้อง
หึเสียงกบกบน้อยกบไซส์เอส
ทำไปย่างอยู่คันนาพี่น้องกบโดดกบโดดลงไปนำเอาบัดนี้
อืม
นำเอากบคือกลางคืนเนาะเราไปเลาะนั่นเนาะคือสิได้เนาะเวลากบโดดแล้วนำเอาเยิงเอา
หายจังหน่อยไปไหนก่อน
อืมฝนตกดุมีน้ำแล้วก็นาข้าวใหญ่กบก็ใหญ่ หือ จำมาแข้งก่อน กินกับผักสด หืม มักแตงก็มีบ่ได้เอาเนาะ
อืม
ผักหลายแล้วพี่น้องเลยบ่ได้เอามักแตง
กินผักกินผักเยอะๆสิได้เต่งตึงคือว่า
อืม หน่อไม้ส้มอีก
ถ้าคนที่เพิ่นบ่มักกินผักนะ มักแข้งนี่ถือว่าเพิ่นบ่ใกล้เลยแหละเพราะว่ามันเหม็นเขียว
แต่บ่ได้เหม็นเขียวแห้งใด ลุงน้อยบะ
อืม
บ่มีกลิ่นแบบอันนั้นเลย ห้ามต้อง
ต้ม
ไม่ ต้มค่ะบ่แซ่บถ้ากินสดซับ
บ่
อืมต้มแล้วมันบ่กรอบเลยพี่น้อง อืมอืม หวาน เราต้องกินผักที่ว่าเพิ่นมีฉุนกว่านี้อีกอันนี้ค่ะถือว่าบ่ได้เหม็นเลย แต่มันสิเป็นกลิ่นมักแข้ง ต้องกินผักที่เพิ่นกลิ่นแรงกว่านี้ น้องน้อยกินบ่ต้นหอมสด
บ่
แน่ ต้นหอมสดนี่เด้อพี่น้องกินกับทอดไข่เจียวแซ่บแซ่บ ต้นนะพี่น้องย่ำเอาเลยโน่งเวลากินไข่เจียวอะคันทอดใส่แต่บ่แซ่บทอดใส่ไข่ค่ะมันจะขิวๆกินสดนี่แซ่บหอม
บ่มักกินหัวหอม เพราะว่า มันเหม็นเขียว
ตะกี้กินกินบ่ได้
แต่ว่า แต่ว่าใบต้นหอมอะกินได้
อืม หน้าดำนี่ค่ะ ยามเกี่ยวนี่เกี่ยวคักเลยพี่น้อง เนาะ
แม่น
สบายพี่น้องหน้าดำค่ะจักหน่อยนี่เราสิพากันไปไปลกหญ้า ลกหญ้าตามไร่นานี่แหละ
อืม
หญ้าจั่งบ่ญาดอาหารของอั่นนาข้าวเรา บ่ญาดอาหารข้าวเราเนาะ ไปหาลกหญ้า
หญ้าเพิ่นเก่งได้เนาะพี่น้อง ปุ๋ยลงไปเพิ่นกินก่อนหมู่ ใหญ่ก่อนข้าวอีก
เอฟ ซี บอกตอนนั้นเด้ว่า ให้หว่านตอนเฮาดำนาแล้ว กล้าจังแบบข้าวเฮาจังใหญ่กว่าหญ้า
แม่นๆๆ ขึ้นนี่ อาแจ๊อาแจ๊
หนูเอ้ย ได้บ่
อาแจ๊อาแจ๊
บ่ แซ่บหลายเนาะพี่น้องกินแจ่วกบน้อยใส่หน่อไม้ส้มมื้อนี้พี่น้องต้มหน่อไม้มีแต่แนวแซ่บๆสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบคุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเนาะพี่น้องที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนและก็ให้กำลังใจครอบครัวสาวลาวเซโน Family เนาะพี่น้องสบายดีเด้อ บ๊ายบาย